สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมิน TAYADA Skin จะมาสอนการลงคลิปใน TikTok นะคะ วิธีการลงคลิปใน TikTok นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าหากคุณมีคลิปอยู่แล้ว เพียงแค่กดไปที่ปุ่มอัปโหลดหรือปุ่มบวกด้านล่างตรงกลางได้เลย เมื่อกดแล้วเนี่ยก็จะขึ้นให้เราเลือกคลิปที่ต้องการอัปโหลดนะคะ เมื่อเลือกได้แล้วก็ให้ไปเลือกเสียงที่ต้องการใส่ไปในคลิปกันต่อเลยค่ะ โดยที่กดไปที่ Add Sound ที่อยู่ด้านบนได้เลย เมื่อเรากด Add Sound เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะสามารถเลือกเพลงที่ต้องการได้เลยค่ะ และถ้าใครอยากเซฟเพลงไว้ที่ Favorite นะคะ ให้กดไปที่สัญลักษณ์ข้างๆกรรไกรที่อยู่ด้านหลังของเพลงได้เลย ในส่วนของกรรไกรเนี่ยเราสามารถตัดช่วงเพลงที่ต้องการได้ค่ะ ซึ่งแอดมินเลือกเป็นเพลงนี้นะคะ เมื่อเลือกเพลงได้แล้วเนี่ยก็ให้เรากด next ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็สามารถเลือก cover คลิปได้เลยนะคะ ว่าอยากได้แบบไหน ให้กดไปที่ edit cover เลยค่ะ แล้วก็ใส่แคปชั่นที่ต้องการ ในส่วนตรงนี้นะคะสามารถใส่แคปชั่นที่ต้องการได้เลยค่ะ ซึ่งแอดมินแนะนำให้ใส่แฮชแท็กที่ตรงประเด็นกับคลิปวิดีโอแล้วก็คอนเทนต์นะคะ เมื่อเราใส่แคปชั่นเสร็จแล้ว ถ้าหากว่าเราต้องการเก็บคลิปไว้ก่อน เพื่อนำมาแก้ไขหรือว่ารอลงในเวลาอื่นๆเนี่ยให้เรากดไปที่คำว่าร่างได้เลยค่ะ ซึ่งมันจะมาปรากฏอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์ของเรานั่นเอง หรือถ้าเมื่อไหร่นะคะที่อยากโพสต์คลิปนะคะ ก็ให้เรากดไปตรงที่ที่เราร่างเอาไว้ แล้วก็กดไปที่ next แล้วก็กดโพสต์ได้เลยค่ะ เมื่อเราโพสต์คลิปเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมาปรากฏอยู่ที่หน้าไทม์ไลน์แล้วก็อยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของเรานั่นเอง เห็นไหมคะว่าง่ายมากเลย ไม่ยากเลยใช่ไหม